ทูสี่ทูสี่ทูสี่
อืม
พูดยังไงจะแพ้ก็จะแพ้ไอ้ชนะนี่ใครจะยากอะใจเราผายอยู่นะ
อ่า อ่า
ส่งท้าย7ใบแล้วยังไม่แสงเขามันก็สุดความสามารถแล้วไง
อ่าอ่า
พอดีทางนู้นเขาก็เลยเห็นว่าเรานี่สูสีไปตั้งกันแรกเขาก็วิ่งเลย วิ่งเอาลูกไปแม่เลี้ยวมาให้ลูกกินนม เรือมันแซง
เรือก็เลยแซง
ถามทุกคนพูดแล้วขนลุก
เออ
ท่านเนี่ยเป็นคนอยู่หัว
อ่า
ไม่พายหลากับตกน้ำอ่ะ
อืม
วิ่งโดยปาฏิหาริย์นะวิ่งวิ่งแสงพวกไปเฉยทั้งที่ย่อแย่ยกแจ๊กย่อแย่ถึงแลไม่ถึงแลหมดแล้ว
อืม อ่า
มันแข่งมาก
อืม
มันแข่งมากมันแชมป์6 สมัยอะ
อ๋อเป็นแชมป์6 สมัยเลย
แชมป์ในสนามนั้นละ6 สมัย
อ่า
ไอ้แชมป์เราก็ว่าแชมป์ก็แชมป์นะเราก็ไม่กลัวอยู่แล้วแหมมันก็แชมป์จริงๆเราไปด้วยความที่ว่าหยุดไม่เป็น
อ่า อ่า
ชอบเล่นชอบสนุกก็เลยนั่นนะมีปาฏิหาริย์แล้วก็มาปาฏิหาริย์ที่ปากน้ำ
ชอบ เรือ อ่าปีไหนพอจะจำได้ไหมี
ป ชลเทพแข่งกับ เดชมิง
อ่า
คู
เขาก็ไปคู่กัดกันมาแต่ชุมพรแล้ว
่กัดเลย
คราวนี้มาอยู่ตำบลเดียวกันก็ยังขอเป็นคู่กัด
ก็เลย เนี่ยมีชลเทพลำเดียวกับเดชมิงที่ยังอยู่คงทนกันอยู่ที่เป็นคู่กัดกันอยู่ทุกวันนี้ยังเป็นเรืออยู่อะ
อ่า พูดถึงแล้วเป็นคู่กัดนี่เป็นคู่กัดตั้งแต่เป็นต้นไม้เลยนะตั้งแต่วันที่ล้มเลยจนมาถึงวัน
เป็นต้นไม้เลย เนี่ยวันเนี้ย ก็ยังแบบเหมือนเดิม
ณปัจจุบันเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมแล้วเรือคู่เนี่ยไปไหนต้องไปด้วยกันต้องมาทะเลาะกันทุกที่แม้กระทั่งสีพาย
อ่า
เนี่ยสีพายก็พี่ๆน้องๆมั่งลูกๆก็ลานไปพายคนละลำไงก็ทะเลาะกันใครนั่งเรือชลเทพก็ต้องไปถูกกับเดชมิงใครนั่งเรือเดชมิงก็ไม่ต้องถูกกับชลเทพไม่มันเป็นอาถรรพ์จริงๆ
ก็อารมณ์เหมือนเป็นคุกกัดมาตั้งแต่ก่อน
ไม่ถูกกากรเลย
ลุงวุฒิครับชลเทพเนี่ยผมถามหน่อยว่าเสือขาวเนี่ยวาดมาตั้งแต่นู่นหรือว่าของ
เขื่อนเสือทั่วไป
อ่า แต่ว่าของชลเทพของเขา
ของชลเทพเนี่ยก็คือเราก็นับถือแม่นมสาวเขาบอกว่าชลเทพต้องเป็นเสือขาวที่เขาว่าชลเทพมีลูกอ่อน
ครับ มีลูกอ่อน
มีหลักฐานด้วยไปขอซื้อไม้พายคนที่นั่นเขา ท่านไปค้างมาคืนหนึ่งไปนอนที่วัด
อืม ครับ
ไปกระจายด้วยไปกันสองคนผัวเมียลูกคนหนึ่ง
อ่า
อาจจะเป็นไอ้หินจำไม่ได้ไอ้หันและหินเลยลูกเขาก็บอกว่าแม่เขาอยากเข้าไปอยู่กับลูกเขาอะอยากเข้าไปอยู่ เนี่ยขึ้นอยู่ในกลางต้นเลยกลางลำเลย
นี่ครับทุกคนจะได้เห็น
เนี่ย
โหทำไมแค่เปิดก็ขนลุกอ่ะ
เนี่ยอนุรักษ์มากี่สิบปีไม่รู้
อืม
เป็นร้อยแล้วมั้ง
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
เนี่ย ลูกชลเทพเนี่ย
โอ้โหลุงอู๊ด
เป็นอย่างนี้เลย
นี่เลย
เนี่ยมันขึ้น
ลูก
ในลำต้น
ครับแล้วเราก็จะผูกไว้ที่หัวเรือ
ตลอด
ตลอด
ให้แม่
ให้ลูกอยู่กับแม่ตลอด
ให้ลูกอยู่แม่โอ้บางวันลองวันไหน เราล้นล้นนะ
ครับ
ไม่ได้เอาไปนะจะผาให้ใจหามก็ไม่วิ่ง
โอ้โห
ไอ้หาเรือกูมันดื้อไงวะแก้ก็ไม่ตก
เออ
แต่งก็ไม่ลง
แล้วก็มานึกได้
เรามานึกได้ แล้วว่าถ้าหลงแม่เอามาไว้กับแกนะ
ครับ
ฉันไม่ต้องหลับต้องนอนหรอก ไปกวนแม่บ้านอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
แม่บ้านจะถามอยู่ตลอด เมื่อลูกไว้ไหนบอกที่เหลือ ต้องเอามาคืน
นี่นะครับก็
พอกลับบ้านไม่ได้
จะนำลูกไว้ที่หัวเรือไว้โขนเรือเลยครับนี่คือโขนเรือ ชลเทพ
คนดั้งเดิมอยู่ที่บ้านนะ
ครับ
นี่คนทำไม
โขนนี้คือโขน
คนดั้งเดิมเขาพูดไงว่าคนมาราธอนเลยดีกว่า
อ๋อนี่เหรอครับ
นี่แหละคนมาราธอนเลย
อ๋อนี่จะเป็นโขน
<laughs> ของที่ไปแข่งมาราธอนเลย
แบบขึ้นโขนชิงธงอยู่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ แต่คนไม่เหมือนเพื่อนเขาหรอกหน้ามันใหญ่เป็นคนแรกที่มากับเรือเลย
อ๋อ อันนี้คือโขนแรกที่มากับเรือก่อนจะ ที่มาพร้อมเรือมาถึงปากน้ำปานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็มานี่เลยเนี่ยคนเนี่ยดั้งเดิมเลยแล้วคนก็พูดไงบางคนมาราธอนนะปีเท่าไรล่ะ
อ๋อ 2521
แล้วก็มาแล้วเราเอามาก่อนนะ
นี่เลยครับ โขนแรกของเรือชลเทพที่มาปากน้ำปานเลยเป็นโขนนี้เลยนะครับ นี่เป็นโขนนี้เลย
ก่อนเนี่ยลูกไปอยู่คนเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนลูกชลเทพก็อยู่โขนนี้
เนี่ยเอาผูกกับคนเนี่ยไปไหนเอาไว้ที่โคนเนี่ย
แต่ตอนนี้เราก็วิวัฒนาการเราเป็นขุดเสียบใหม่ก็
ทีนี้ก็ไป ขุดเรียบก็เลยเปลี่ยนโคนใหม่
เป็นโขนใหม่แต่โขนเก่าก็คือ
คนการเขาเก็บไว้รู้ครับแต่ไม่ยอม
อ๋อ ครับแล้วเมื่อก่อนที่ยังไม่มีชลเทพกับเด็กสมิงอะบ้านเราพายเรืออะไรกันนะ
ไอเรือรุ่นขนอง
รุ่นขนอง
จำได้ไหม
ไ
ลิงขนองเรือที่บ้านเป็นเรือขุดเหมือนกัน
ม่ทันเลย รู้ใครเป็นคนทำอะครับ
ใช่ เรือเนี่ยมันเป็นเรือสมัยโป๊ะอะ รู้จักโป๊ะไหม
รู้จัก
เขาซื้อมาทำย้อมปลาเต๋าเขาเรียกย้อมอวนย้อมอะไรซื้อเป็นเรือมาเป็นเรือขุดนี่แหละแต่เรือมันไม่ยาวก็ประมาณสัก
อ่าครับ ครับ
6-7 วา
กี่ฝีพายอะหนูลงได้กี่คน
มัน 12 ฝีพาย
โอ้ย โอ
12 13 ฝีพาย
้ ย นี่12ฝีพายนี่มีมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นลุงเลยเนี่ย
โอ้โห รุ่นพูดยังไงมาเนี่ยฉันเล่นมันตั้งแต่รุ่นนั้นน่ะ
ล่ะ
รุ่นเขาเรียกรุ่นขนอง
อ๋อรุ่นขนองซึ่งลุงอูก็พายเรืออยู่ในปากน้ำปานเรานี่แหละในคลองของเรานี่แหละ
ปากน้ำปานเลย นี่แหละแล้วก็มันดังอ่ะจงไปพายบ้านใหม่รู้จักบ้านใหม่ไหม
300 ยอด
บ้านใหม่อ่ะนั่นน่ะมาก่อนเนี่ยมันเป็นนา
ครับ
น้ำก็เลยท่วม
น้ำท่วมทุ่มทุ่ง
ท่วมทุ่งเขาก็เลยมาเชิญเรือแข่งมาเริ่มดังแต่ที่ปากน้ำมันไม่ค่อยมีไอ้เรือแบบนี้
แล้วเมื่อก่อนเรือแข่งดังมาจากไหน
แรกเริ่มทีหลังสวนนานที่สุด
อ๋อหลังสวนเนี่ยตำนานนานที่สุดแล้วสำหรับพายเรือแข่งเรืออ๋อ
ตำนานหลังสวน นานที่สุด คือแข่งเรือเนี่ยหลังสวนเป็นตำนานเรือขุดที่ด่านที่สุด
ครับ
และพวกเราก็เลยมาคิดเล่นโดยที่ว่าเอารุ่นขนองไปแข่งกับไอ้ม้าบินมาก่อนเนี่ยมันสมัยโป๊ะไง
อ๋อก็เรือแบบเรือ12ฝีพาย2 ฝีพายแล้วเจอกันน่ะ
เรือ 12 13 15คนอะไรเงี้ยเจอกันมึงแข่งกับกูกูแข่งกับมึงเนี่ยสมัยนั้นน่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ม้าบินเขาอีกรุ่นหนึ่งเขารุ่น20กว่าคน
โอ้ย
รุ่นขนองนี่รุ่น10กว่าคน นี่แข่งเขาเรียกแข่งกับอีมาดอะไร
อ๋อคาริมาศประมาณนั้นนะเรือมาศ
แต่ว่ามันเป็นเรือยาวก็ใหญ่กับอีมาดหน่อยหนึ่งเมื่อก่อนเนี้ย
อ่าครับ
เดี๋ยวนี้เขาเลยมาแปลงเป็นมาดซิ่ง
สมัยก่อนเนี่ยประเพณีบ้านเราเนี่ย
อ่าครับ
มันไม่มีเรือยาว
อ่า
มันมีแต่เรือเล็กๆเล็กเรือ10 กว่าคนเรือล่มน้ำเรือมาดพวกเรือมาดอะไรพวกเนี้ย
เรือ10 คนก็มีมาตั้งแต่ เออเรือมาดเรือมาด
แล้วจะมีเรือ20 คนคือม้าบินแล้วต่อมาก็มีการหาเรือจากใต้มา
อ่า
ลำแรกที่เอามาคือมายุรา
เออชื่อนี้เคยได้ยินครับมายุราเรือมายุราเป็นเรือกี่ฝีพายครับ
มายุราเนี่ยหมดไปละ เป็นเรือ20 ฝีพาย
20ฝีพาย
เอามาจากสุราษฎร์
มายุราสุราษฎร์เลยแล้วออกมาก็มาเอามาเล่นมาซ้อมกัน
ลำนั้นเป็นเรือสุราษฎร์ ใช่เอามาเล่นก็ทีนี้มันก็เริ่มพอเรือพวกนี้มาปุ๊บก็เริ่มวิ่งลงหลังสวน
ครั้งแรกที่ไปหลังสวนเลย
ครั้งแรกที่ไปหลังสวน
ลุงฮัทจำได้ไหมบรรยากาศนั้นนะ
มันได้ทุกอย่าง
ช่วยเล่าให้หลานคนนี้ฟังหน่อยครับ
<laughs> มันเหมือน
ผมอยากรู้จริงๆเลยบรรยากาศความรู้สึก
คือไปหลังสวนน่ะ คือตอนนั้นเราก็เกรงนะ
อืม
หลังสวนเนี่ยโอ้โหเขาคนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็พูดโอ้ยมันจะไปกันน่ากลัวจะตายหลังสวนนะวิชาอาคมเยอะ
สมัยก่อนมี
มี